เอาละค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Jack the Ripper นะ วันนี้เรามาอยู่กับความสามารถของกาลาเทียเช่นเคยนะ ซึ่งตอนนี้ทีมงานได้เปิดความสามารถของนางมาแบบคร่าวๆนะ ซึ่งวันนี้ถ้าเสียงแหบหรือเสียงเบาๆเนี่ย เพราะว่าเราแบบเพิ่งกลับมาจากบ้านเลย ต้องอัดคลิปเลย เพราะว่าถ้าไม่อัดเลยเดี๋ยวมันจะแบบไม่มีเวลานะ ซึ่งเราก็จะมาดูคลิปกันเลยดีกว่านะ เริ่มต้นมาเนี่ยนางก็จะนั่งอยู่บนเก้าอี้วีลแชร์นะ ซึ่งมีความรู้สึกว่าขนาดของกาลาเทียนั้นพอๆกับไดโนเสาร์เลย อาวุธของนางก็จะเป็นที่แกะสลักนะ เมื่อเข้าเกมมาเนี่ยนางก็จะนั่งอย่างนี้นะ มีการควางอะไรเล็กน้อยนะ และทุกคนสังเกตเนี่ยที่ช่อง skill ของนางเนี่ย นางจะมีอาวุธมาพร้อมเลยนะ อารมณ์เหมือนนักไวโอลิน ซึ่งความสามารถของนางก็คือ อันนี้คือเวลาตีนะ เหมือนแบบมันจะมีเป็นแบบพลังงานอะไรบางอย่างที่แบบจ้วกผู้รอดชีวิต <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะ มันเป็นเหมือนแบบพลังเวทอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้คือรูปปั้นนะ ความสามารถหลักๆของเธอเลยคือรูปปั้น ซึ่งก็ตรงตามที่เราคาดไว้เลยค่ะ ก็คือจะสร้าง damage นะ สร้าง damage เหมือนกำแพงของคุณลุงเลย หรือไม่ก็ระเบิดของบอทๆนะ ซึ่งความรู้สึกเนี่ยคือมันบังคับค่อนข้างยากนะ อันนี้คือเมื่อ skill เต็ม เอ้ย ปลดล็อกขั้นแรก ก็จะสามารถที่จะสร้างวงใหญ่ๆได้ ผู้รอดชีวิตน่าจะสามารถเห็นได้นะ ถ้ามองไม่เห็นเนี่ยก็อาจจะโกไปหน่อย บังคับยากอยู่นะ ทำไปเล่น ต่อไปจะเป็นคลิป อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับห้องนะ ห้องใหม่ จะเป็นห้องที่แบบว่าเราใฝ่ฝันมานานนะคะ ก็จะเป็นห้องแบบนี้เลยนะ ซึ่งความจริงมันก็มีนานแล้วแหละ แต่เราก็ไม่ได้มีเวลาทำนะ ซึ่งห้องเนี่ยข้อดีของมันนั่นก็คือมันมี2ชั้น แล้วคือแบบที่เราดีใจเพราะว่าเราเป็นสายฟรี ซึ่งสายฟรีสามารถซื้อได้ เพราะว่ามันสามารถใช้จิ๊กซอว์ก็ได้ หรือใช้กระดุมแดงก็ได้ ซึ่งกระดุมแดงเนี่ย ถ้าให้เราเดาก็อาจจะประมาณ 3,288 กระดุมแดงนะ แบบ หรือก็อาจจะน้อยกว่าก็ได้ คือมันน่าจะประมาณนี้นั่นแหละ ส่วนจิ๊กซอว์เนี่ย ขออนุญาตอ้างมาแบบว่าเหมือนพี่เบิร์ดแล้วกันนะ ก็คือประมาณ 8,000 เพราะว่า ดูดิ มันเป็นตั้งห้อง2ชั้นอะแต่ของทั้งหมดนี่มันไม่น่าจะใช่นะ มันน่าจะเป็นแบบว่าเขาเอามาตกแต่งนะ ซึ่งเป็นห้องที่สายฟรีอย่างพวกเรานั้นรอคอยมานานแสนนานนะฮะ ซึ่งสภาพห้องก็สวยอยู่นะ สวยเอาเรื่อง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับห้องตะกี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ และถ้าทุกคนแบบว่า อยากให้เราทำคลิปแนวนี้อีกเนี่ย ก็กดไลค์อะไร มาได้นะที่แบบทำให้เราแบบมีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้แหละไม่กวนแล้วนะคะ